ชาร์จ EV ฮะ สแกนแล้วนะผม แล้วก็พอคืนนี้เราก็สแกนครับ สแกนแล้วก็เราก็กด เริ่มชาร์จเลยนะครับผม โอเค ต้องสแกนใกล้ๆครับ เป็น ตู้ EV ของปตท.ครับ ตอนนี้ก็ระบบกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ สตาร์ทรถอยู่นะครับ แต่ว่าล็อกรถไว้นะ เพื่อการเชื่อมต่อนะ กำลัง เชื่อมต่อการชาร์จนะ รอ 41 วินะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็รอชาร์จนะครับ 28% ไปถึง100ใช้เวลากี่นาทีครับ ก็ปตท.เขาคิชฌกูฏครับ เงียบครับ ตัวปั๊มเองปิดฮะ น้ำมันนะ มีเซเว่นครับ มีห้องน้ำสำหรับคนท้องเด็กคนพิการนะ เซเว่นน่าจะเปิด 24 ชั่วโมง มันไม่มีคนครับ เงียบนะ ก็กลางคืนนะ status รอเริ่มชาร์จครับ ประมาณนี้ รอนิดนึง ก็ยังไม่ชาร์จนะ จะดูว่ามันจะ error ไหม ต้อง เราไม่ได้ล็อกรถครับ เดี๋ยวต้องล็อกรถก่อนนะ คือล็อกแล้วนะ มันไม่ชาร์จครับ เราไม่ได้ล็อกรถ เดี๋ยวเราล็อกรถแล้วก็ลองชาร์จลองอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกรถนะครับ ตอนนี้เราล็อกรถแล้วนะครับ กำลังรอชาร์จครับ 48 วิ ช้านะ น่าจะทำเหมือนเรเว่นะ เรเว่ก็ เคยชาร์จแล้วก็แค่จิ้มมันไม่ต้องทำอะไรเลย ชาร์จเองเลย ของซัสโก้ฮะ อันนี้มันปตท.ครับ ไม่แน่ใจว่าระบบ มันจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะ ตัดอีกไหมครับ เสียงเงียบแล้ว แปลกๆนะ มันเชื่อมไม่ได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับ หัวชาร์จพาหนะได้เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวชาร์จกันนะ นี่ครับชาร์จ ก็ระบบแล้วนะครับ อาจจะสายไม่แน่นนะครับขยับสายนิดหนึ่งตรงนี้ครับ ครั้งที่3ครับ ตัวนี้ก็6บาท ต่อกิโลวัตต์อาวนะครับผม ก็ตัวนี้เราเริ่มที่ 27% นะครับ อาจจะหัวชาร์จไม่แน่นนะฮะขยับหัวชาร์จก็ มันตึงนิด มันแน่นตรงนี้ ตึง ก็แนะนำครับถ้า ถอยหลังจอดแล้วก็ด้านชาร์จอยู่ฝั่งคนขับก็ควรจะเป็นตู้ B ฝั่งคนน่าจะ สายก็ดีกว่านะฮะ นี่ก็เป็นการ ลองชาร์จ 6 บาทก็ถือว่า ถูกแล้วนะครับรอบดึกใครเดินทางกลางคืน ก็ดีครับเหมาะครับ EV Station นะ ก็ที่หน้าจอน่าจะ กดดูได้ฮะ นี่ฮะ ของเรา ได้ครับชาร์จกี่กิโลกระแสไฟเท่าไหร่วิ่งยังไง วิ่งอะไรเนื่องจากว่าเราสตาร์ทรถอยู่เนี่ยนี่ก็โชว์ แบบ ก็ค่อนข้าง ทุลักทุเล <laughs> ถ้าชาร์จ ไม่เข้าหรือไม่อะไรให้ขยับสายนะครับ เป็นว่าเป็นประมาณนั้นนะครับ สำหรับใครที่เจออาการประมาณนี้ชาร์จไม่เข้าครับ มันก็ควรจะเข้านะไม่มีใครแย่งด้วย ก็ลองขยับสายให้แน่นดูฮะ ตอนนี้ก็ชาร์จเรียบร้อยครับ วางนี้ก็ กุญแจอยู่นี่ฮะ สตาร์ทรถอยู่นะไม่ได้ปิดนะ เด็กเด็กนอนพักผ่อนด้านในรถนอน ก็ชาร์จไป ก็เร็วอยู่นะครับ ได้แล้ว 2% นะ รถราวแบตเล็กก็จะชาร์จความเร็วได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 17 นะฮะ 17 กิโลวัตต์อาวครับ ก็ประมาณ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ดูหน้ารถ 59 นาทีนะ ก็ประมาณเที่ยงคืนนะ ก็เต็มเดี๋ยวเราก็ไปจอด หรือออกเดินทางต่อนะครับ ก็ระหว่างนี้แล้วก็ เข้าห้องน้ำเข้าเซเว่นนะกินข้าวพักผ่อนนะ สบายๆหรือว่าจะนอนในรถก็ได้ครับรถก็เปิดอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ดึกแล้วนะครับผม
หยุดถ่ายวิดีโอได้